สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆทุกคนนะคะ มาพบกับครูติ๋งกับรายวิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้ครูติ๋งจะมาแนะนำเด็กๆในเรื่องของการทำแบบฝึกหัดในหัวข้อเรื่อง ส่วนประกอบของการออกแบบนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะไปทำแบบฝึกหัดครูติ๋งมีเนื้อหาสำคัญนะคะ มาให้เด็กๆได้รับฟังกัน เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ส่วนประกอบของการออกแบบ ก่อนที่จะสร้างสรรค์ผลงาน เราต้องคำนึงถึงภาพร่าง เพื่อช่วยมองเห็นผลงานของตนเองก่อน จะได้ปรับปรุงและแก้ผลงานได้ก่อน ซึ่งประกอบไปด้วย 1. เส้น ใช้ในการวาดภาพร่างได้ทุกแบบ เช่น เส้นตรง เส้นหยัก เส้นโค้ง 2. รูปทรงและรูปร่าง รูปทรงคือการวาดภาพร่างให้มองเห็นด้านกว้าง ด้านยาว ด้านลึก หรือความหนา รูปร่าง คือ รูปร่างที่เกิดจากการลากเส้นอย่างต่อเนื่องเป็นรูป 3. แสงและเงา เราใช้แสงและเงาเพื่อทำให้ภาพร่างแสดงลักษณะใกล้เคียงผลงาน 4. พื้นผิว จะแสดงให้เห็นว่าเราจะใช้วัสดุใด เช่น ไม้ เหล็ก ทราย เป็นต้น 5. สี ทำให้เราเห็นงานที่มีสีสันที่ตรงกับแบบที่เราคิดหรือไม่ 6. ทิศทาง ควรวาดออกแบบให้อยู่ในทิศทางตรงกลางของกระดาษ ไม่เอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง จากเนื้อหาที่ครูติ๋งกล่าวให้เด็กๆฟังเมื่อสักครู่นี้นะคะ ให้เด็กๆไปตอบคำถามดังนี้ค่ะครูติ๋งจะให้เด็กๆนะคะวาดรูปออกแบบของใช้จากวัสดุเหลือใช้มาคนละหนึ่งอย่าง พร้อมทั้งระบายสีและตั้งชื่อมาให้ครูติ๋งด้วยนะคะ รูปแบบในการทำแบบฝึกหัดก็ตัวอย่างก็อยู่ที่หน้าจอนี้เลยนะคะ เด็กๆเขียนชื่อชิ้นงานที่เด็กๆตั้งชื่อ แล้วก็วาดรูประบายสีมาให้สวยงามนะคะ ในกรณีที่นักเรียนไม่สามารถปริ้นใบงานออกมาได้นะคะ เด็กๆสามารถทำใส่ลงไปในกระดาษดังนี้ค่ะ 1. กระดาษ A4 2. กระดาษใบงานหรือกระดาษที่เป็นเส้นลักษณะคล้ายๆ กระดาษใบงาน และ 3. กระดาษสมุดนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะตอบคำถามนะคะ เด็กๆต้องเขียนหัวข้อ ดังต่อไปนี้ การบ้านการงานอาชีพครั้งที่ 2 แบบฝึกหัดที่ 5 และเด็กๆก็ตอบคำถามโดยที่ไม่ต้องเขียนคำสั่ง เมื่อเขียนตอบคำถามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อ นามสกุล ชั้น แล้วก็เลขที่มาให้เรียบร้อย เป็นไงคะ ยากไหมคะสำหรับแบบฝึกหัดในครั้งนี้ไม่ยากเลยนะคะ และครูติ๋งหวังว่าเด็กๆจะ ใช้ความรู้ที่ได้รับในการทำแบบฝึกหัดนี้ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะสำหรับวันนี้ครูติ๋งขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ